อ่ะกรับสวัสดีทุกคนพี่น้องชาวลาวแล้วก็ชาวไทยกันเนาะแล้วก็คนที่อยู่ต่างประเทศกันอีกตามเคยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่าวน้อยก็สิมาเล่าเหตุการณ์บ้านเมืองกันอีกตามเคยเนาะในปัจจุบันนี้ประเทศลาวนี่ก็ กำลังเผชิญกับปัญหายนะที่ร้ายแรงและโหดเหี้ยมที่สุดเนาะ ใน หลายๆปีที่ผ่านมาหลายศตวรรษที่ประเทศลาวบ่ได้เผชิญกับ เหตุการณ์แบบนี้เนาะ หนึ่งมาก็คือ เงินเฟ้อหนักหน่วงและก็สาหัสที่สุดเนาะซึ่งเงินถือว่าอ่อนค่าลงนับมื้อนับอ่อนค่าเนาะ สินค้าราคาขึ้น และเงินบาทเงินไทยเงินดอลลาร์หยังต่างๆเนาะเป็นเรทที่สูงแรง และมีอัตราการแลกเปลี่ยนที่สูงพอสมควรทุกคนเลยเนาะ อ่าเรื่องเรื่องเงินเฟ้อเรื่องสินค้าแพงแล้วเนาะยังประเทศลาวยังเผชิญกับการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศและเป็น ประเทศที่มีหนี้สินเนาะหลายที่สุด และมีทองคำสำรองน้อยที่สุดทั้งๆที่เป็นประเทศที่มีบ่อคำหลายที่สุดเนาะก็คือน่าเห็นใจพอสมควรในประเทศลาวเราถือว่ารัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหานี้ อย่างทั่วถึง และก็แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้เล่าเนาะบ่ตกบ่แตกบ่ไปไสมาไสเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ประเทศชาติ ปล่อยไปตามฮีตตามคองอ่าก็ ก็ อยากให้เปลี่ยนแปลงเนาะทางด้าน ต่างๆเนาะซึ่งเราเป็นประชาชนคนธรรมดาเว้าหลายก็เว้าบ่ได้เนาะ ก็คืออยากให้ประเทศชาติ เข้าสู่ในปกติไวๆเนาะอยากให้ค่าเงินหยังต่างๆให้มันยุติลง น้อยหนึ่ง บ่หลายก็น้อยหนึ่งเดี๋ยวนี้ค่าน้ำมันนี่ก็ยังขึ้นลิตรยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วเนาะ ก็ถือน่าเป็นห่วงของแอดซังเนาะ แอดซัง ก็ขึ้นอยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าปลายเนาะ อ่าต่อลิตร ก็กระทรวงก็บ่แน่ใจเนาะประมาณยี่สิบสี่ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีการระบาด อ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะเนื่องมาจากการ ถางป่าเฮ็ดไร่เนาะการปลูกมันต้นบ่การเฮ็ดอ่ารั้วเฮ็ดสวนที่ประชาชนได้ อ่าจุดการเผาไหม้เนาะจึงเฮ็ดให้อ่าฝุ่น พี เอ็ม มีการระบาดในทั่วประเทศเนาะ ขอให้คนอยู่ในประเทศลาวจั่งใดก็สู้ๆผ่านพาอุป ผ่านพาอุปสรรคนานาประการไปนำกันเนาะ ซึ่งเราจะมาแก้ไขด้วยตัวเองหรือมาแก้ไข ด้วย อ่ากลุ่มคนน้อยๆก็คงจะยากเนาะ ก็จะได้ปล่อยปละละเลยไปเรื่องเศรษฐกิจเนาะไปตามฮีตตามคอง ซึ่งว่าถ้าเทียบประเทศลาวถ้าเทียบใส่ประเทศอื่นก็พอดีเนาะพอดี ประเทศที่เขาเจ้าล้มละลายก็คืออ่า ประเทศอาร์เจนตินาเนาะ ค่าเงินก็เขาก็จะล้มละลายหลาย กับประเทศลาวก็เป็นประเทศหนึ่ง <laughs> ที่ที่ติดชายแดนกับห้าประเทศเนาะ แต่นั่นก็ บ่ได้ช่วยอิหยังให้มันดีขึ้นเนาะเป็นญ้อนลาวบ่พัฒนาก็ญ้อนบ่ติดทะเลบ่ก็บ่จักเนาะ อ่าเรื่อง หนี้สินเนาะมาเว้าเรื่องหนี้สินที่ประเทศลาวได้ก่อไว้ใน ทุกสมัยสมัยแล้วสมัยเล่าเนาะจนถึงสมัยนี้เนาะก็ยังบ่ตกบ่ปกบ่คล่องหยังเนาะ ซึ่งเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็เปลี่ยนอีกก็ยังคือเก่าเนาะ การระบบปกครองหยังต่างๆก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ก็อยากให้ อยากให้อั่น ทางอ่า ภาครัฐเนาะก็พยายามแก้ไขให้เรื่องสินค้า เรื่องอ่าค่าเงินของเราเนาะอยากให้มันอยู่คงที่บ่ให้มันมีการนิ่งติงหลายเกินไป เนาะมีการกราฟนี่มันขึ้นเป็นจั่งซี้แหละทุกคนมันขึ้นเรื่อยๆเนาะมันบ่มีท่าทีที่จะลง เนาะแฮ่งช่วงนี้อีกแม่นบ้าโทรมาติดตามนี่เบิ่งนี่ค่าเงินนี่บ่มีท่าทีเลย ว่าสิเฮ็ดให้มันดีขึ้นหั้นนะแต่ก็อยากให้เป็นเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ มาหลายนาทีแล้วเนาะก็ขอจบไปเพียงแต่เท่านี้ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปบ๊ายบาย